สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายกล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Panasonic SDR-S71 นะครับคุณผู้ชมครับชื่อรุ่นนะครับนี่ครับยี่ห้อ Panasonic รุ่น SDR-S71 นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นกล้องถ่ายวิดีโอนะครับยี่ห้อ Sony นะครับคุณผู้ชมครับกล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ Sony ครับตัวนี้ซูมได้ เจ็ดสิบแปด เอ็กซ์ ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ เจ็ดสิบแปด เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหถ่ายได้ ซูมได้เยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ก็ยังคงเก็บไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับแล้วก็ ให้ทุกท่านได้ ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบ อ่า ยู เอส บี อันนี้ก็ เอ วี นะครับอันนี้ก็เปิดไฟแฟลชได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับคุณผู้ชมครับวิธีการเปิดเครื่องนะครับเมื่อ เปิดตรงนี้ขึ้นมาก็ให้กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับนี่ครับปุ่ม power ในการเปิดเครื่องเอากดได้เลยนะครับ ปึ๊บอ่ามีไฟแดงๆติด access ขึ้นมานะครับก็ เป็นอันว่าติดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเมื่อเปิดขึ้นมามันถามว่าให้ตั้ง เวลาและวันที่ไหมแล้วก็ตอบว่าไม่นะครับเลื่อนลูกศรมาทางขวาแล้วก็กดปุ่มโอเคนี่ครับคุณผู้ชมครับ อ่าโอ้โหนี่มาแล้วนะครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับ อ่าดูภาพครับ ดูภาพที่ ผมตั้งถ่ายตรงนี้ไว้นะครับดูผ่านหน้าจอนะครับคุณผู้ชมซูมนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับซูมตัวนี้ โอ้โห อ่าโฟกัสแบบ auto นี่ดีทีเดียวนะครับสำหรับ Panasonic ตัวนี้ครับคุณผู้ชม ดูภาพครับซูมมานี่ซูมครับ ปึ๊บ อ่าวิธีการ record นะครับคุณผู้ชมครับก็กดปุ่มแดงๆตรงนี้ record ได้เลยนะครับนี่ครับตรงนี้แดงๆอ่าเดี๋ยวผมกด record นี่ก็ record แล้วนะครับ มีสัญลักษณ์แดงๆขึ้นตรงนี้แล้วเวลาก็นับตรงนี้ก็คือ record แล้วนะครับตอนนี้ อ่าแล้วลองซูมมาครับซูมมาใกล้ๆโอ้โฟกัสได้ดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ผมโฟกัสมาเนี่ยซูมดีทีเดียวนะครับซูมโฟกัสอัตโนมัติ ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเมื่อ เราลองถ่ายแล้วเมื่อเราอยากจะหยุด stop ก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บอ่าอันนี้หยุดแล้วนะครับทีนี้ เวลาที่เราจะเข้าไปดูนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราจะเข้าไปดู อ่าคลิปที่เราเปิดอ่าที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ เดี๋ยวให้มันโฟกัสนี่ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ play ให้เราเลื่อนมาถ้าอยู่ฝั่งนี้เป็นสัญลักษณ์กล้องถ่ายวิดีโอให้เราเลื่อนมาตรงสัญลักษณ์ play นะครับเลื่อนมาเลยครับเลื่อนมาทางซ้ายปุ๊บนี่ครับ เลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาคลิปที่เราถ่ายเมื่อสักครู่เห็นไหมครับกล้วยเหลืองๆเนี่ยครับ กดปุ่ม enter ไปครับปุ๊บ นี่ครับเล่นแล้วครับ
มีสัญลักษณ์แดงๆขึ้นตรงนี้แล้วเวลาก็นับตรงนี้ก็คือ
นี่ครับเล่นไปแล้ว
record แล้วนะครับตอนนี้ อ่าลองซูม มาครับซูมมาใกล้ๆดูโฟกัสได้ดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ผมโฟกัสมาเนี่ยซูมดีทีเดียวนะครับซูมโฟกัส
นี่ครับแล้วก็เมื่อเราอยาก stop เราก็ stop ตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อเราอยากถ่ายต่อเราก็เลื่อนเลื่อนตรงนี้มาทางด้านขวาตรงสัญลักษณ์ของกล้องวิดีโอครับเลื่อนมาแบบนี้ปึ๊บ นี่ครับก็ เตรียมพร้อมที่จะถ่ายได้เลยนะครับ สภาพเครื่องนี้ก็ยังคง สวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับถือว่าเครื่องยังคง สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ดูครับ ตัวนี้ Sisaket Channel ครับวันนี้ลดราคาพิเศษนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ขายตัวละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ